กลับมาอีกครั้งกับโปรลดกระหน่ำ Summer Sale รับไปเลยกับโปรโมชั่นที่คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม กับกล้องติดบ้านที่ดีที่สุด ดูผ่านมือถือได้ทุกที่ทุกเวลาสองเสาสัญญาณเสถียรส่วนความคมชัดไม่ต้องพูดถึง เพราะชัดถึงระดับ Full HD ชัดสุด สว่างสุด กลางคืนไม่ต้องกังวล เพราะมีอินฟราเรดถึง 6 ดวง และที่สำคัญยังสามารถหมุนตามการเคลื่อนไหวได้ โจรกระเจิงแน่นอน เริ่มกันที่ความคมชัดให้มาแบบจัดเต็ม เพราะทาง Aston เขาใช้เลนส์คุณภาพระดับท็อปบันทึกชัดถึงระดับ Full HD ชัดครอบคลุมทั้งบ้านไว้ใจได้เลย ต่อไปอินฟราเรดให้มามากถึง 6 ดวง ต้องบอกเลยว่าชัดสว่างพร้อมเก็บหลักฐานให้คุณได้ทุกเวลา ต่อไปเจ้ากล้องตัวนี้สามารถดูออนไลน์บนมือถือได้ แถมยังสามารถหมุนกล้องผ่านมือถือ และยังพูดคุยโต้ตอบผ่านมือถือ ไปยังตัวกล้องได้อีกด้วยทำให้คุยกับคนที่บ้านได้ตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังสามารถดูภาพพร้อมกันสูงสุดถึง 10 เครื่อง โห สุดยอด และไฮไลท์สำคัญของเจ้ากล้องตัวนี้ นั่นก็คือ โหมดตรวจจับการเคลื่อนไหว ถ้ามีโจรเข้ามาในบ้าน กล้องตัวนี้จะหันตามโจรพร้อมส่งเสียงไล่โจรอัตโนมัติ และยังแจ้งเตือนบนมือถือเราทันที ปลอดภัยสุดๆ ส่วนการติดตั้ง คุณก็ติดได้เอง ไม่ต้องง้อช่างเลย 1. ใส่การ์ดพร้อมเสียบปลั๊ก 2. ค้นหาแอปพลิเคชัน UC เพื่อทำการติดตั้ง รองรับทั้ง Android และ iOS เท่านี้ก็พร้อมใช้งานได้ทันที และสำหรับ ASTON IP Smart กล้องติดบ้านที่ดีที่สุด มีวางจำหน่ายแล้วในราคาปกติ 4,390 บาท แต่วันนี้พิเศษ โปรเด็ด 7 วันเท่านั้น รับไปเลยในราคาเพียง 1,490 บาท รับไปเลย 2 ตัว และเฉพาะ 100 ท่านแรก รับฟรี Memory Card Kingston 32 GB ของแท้ มูลค่ากว่า 490 บาท รับเพิ่มอีก 2 ชิ้น เอาไปใช้งานพร้อมกับกล้องทันที รวมสินค้าและของแถมทั้งหมด 4 รายการ มูลค่ารวมกว่า 9,760 บาท แต่วันนี้รับเพียง 1,490 บาท ราคานี้ ราคาเดียว แถมยังรับประกันสินค้าให้นานถึง 1 ปีเต็ม จัดส่งรวดเร็วถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทาง แถมยังมีบริการหลังการขายให้คุณตลอดการใช้งาน ได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย ต้อง ASTON IP Smart จ่ายครั้งเดียวจบ ครบแน่นอน สนใจพิมพ์ 1490 ที่ใต้คลิปย้ำพิมพ์ 1490 ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย จะมีระบบดูดไปยังช่องแชททันที